สู้หรือด่านไม่ลอย
อิ่มใจครับ ไป ไหนๆก็มาแล้วครับ ไหนๆก็มาแล้ว ขอนำเสนออีกด่านนึง ห่างกันก็ไม่ถึงประมาณสัก30 โลได้นะครับห่างกันประมาณ30 กิโล ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรนะ วัดกุดเป่ง วัดกุดเป่งทางเข้าวัด อันนี้จะเป็นศาลาที่พักผู้โดยสาร <coughs> ศาลาที่พักผู้โดยสาร ก็จะเป็นจุดตรวจ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าก่อนเดี๋ยวพามาคุยกับผู้กองนะครับ พาไปดูข้างหน้าก่อน เดี๋ยวพามาคุยกับผู้กองทีหลัง เราไม่ได้ไปก่อกวนนะครับ สถานที่เหมาะไหม ใช้ร่มศาลา เป็นที่เปรียบเทียบปรับ ตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับในศาลานี่ครับ พาดู วิธีการปฏิบัติหน้าที่เป็นของจราจรสภ.เมืองสารคาม นะครับ ใบสั่งคนละใบคนละใบคนละใบ นี่คือวิธีการปฏิบัติหน้าที่ ของสภ.เมืองสารคาม พาแวะเยี่ยมชมวิธีการปฏิบัติ ไม่ได้กีดขวางไม่ได้ขัดขวางนะครับ พาเยี่ยมชม อ๋อตรงนี้เป็นจุดพักรถ จุดพักรถ แก่งเลิงจาน ไม่รู้ว่าเปิดให้ใช้งานหรือยัง ยังไม่น่าจะเปิดนะเขาแบบ ประตูปิดอยู่ยังไม่น่าจะเปิดใช้งานยังไม่ได้เปิดใช้งานครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งาน พามาดูหน้าด่าน มาดูหน้าด่าน เมื่อกี้ไม่เห็นกล้องไม่เห็นกล้องนะมองอยู่แต่ไม่เห็นกล้อง อันนี้เป็นป้ายผู้ควบคุม เป็นป้ายผู้ควบคุมด่าน ร้อยตำรวจเอก วุฒิ จำปาลี
มาตะไคร้ไหนพอ
ครับผม
มาตะไคร้ไหน
มาแต่ไข่ไหนมาแต่ข้างหลังเลยครับ
ไหนก็ตอบกัน
ครับผม
โอ้ยตอบบ่แม่นดอกตอบดีบ่แม่นดอก
เอ้าใครตอบตั้งไหนล่ะ
มาข้างหลังอีกนะมาข้างหลังอีกนะตอบไม่ดีกว่านี้นะ
เอากับผมมาแต่ข้างหลังหัน
โอ้ยจะก็ตอบขี้ไรผมมาข้างหลังเจ้าอะไรบ่
<laughs>
บอกคนตัว
ไหนๆก็ได้คุยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอคุยหน่อยอันนี้คือจุดอะไรครับท่าน
ฮะ
อันนี้จุดอะไร เนี่ย
ด่านผมไปตอบผมไปตอบให้ร้อยเวรเขาตอบเอาก็ร้อยเวรเขาตอบไม่ใช่
อันนี้ผู้หมวดใช่ไหม
ผู้หมวดแต่เขาไม่ใช่ร้อยเวรไม่ใช่ร้อยเวรไม่ใช่ร้อยเวร
ผู้หมวดอันนี้ผู้หมวด
ครับไม่ใช่ร้อยเวรครับ
ไม่ได้
เขาตอบ
พอดีเห็นผู้หมวดคุยด้วยก็เลยอยากจะคุยอ้าวฝนตกแล้วโอ้ย
ก็จะหยุดแล้ว
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วโอ้ตกแรงนะเนี่ย อันนู้นน่าจะเป็นผู้กองใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
อันนั้นผู้กองเป็นคนยืนรอข้างหน้าเป็นป้าย150 เมตร ร้อยตำรวจเอกวุฒิ จำปาลีนะครับ ป้ายก็จะเป็น อ๋อไม่รู้จุดอะไรเพราะว่ามันบอกแค่ว่าจุดตรวจ บอกแค่ว่าจุดตรวจเฉยๆนะครับ ไม่ แวะเยี่ยมชมแวะเยี่ยมชม พอดีตีใหญ่เจ้าของพื้นที่ไม่อยู่ <laughs> ตีใหญ่เจ้าของพื้นที่ไม่อยู่ ผ่านมาก็เลยขออนุญาตแวะเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดพักรถแก่งเลิงจานนะฮะ จุดพักรถแก่งเลิงจาน อันนั้นจะเป็นโค้งนะ โอ้ยผู้กอง อย่าขวางถนนมาสันยางอยู่ขอบไกลทางว่าอย่าขวางถนนมาสันเอ้ย พาไปดูโต๊ะเปรียบเทียบปรับนะครับ เป็นการอำนวยความสะดวกนะ เป็นการอำนวยความสะดวกก็ ทำเลดีมาก อันนี้เป็นจุดพักรถ จุดพักรถ แก่งเลิงจาน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีระเบียบไหนให้มาตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับหรอกไม่มีหรอกนะครับแต่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรการอำนวยความสะดวก ผมก็ไม่รู้ว่าสะดวกใคร เนี่ย นะตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับ ตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะครับ อันนี้เป็นช่องทางการชำระค่าปรับนะครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ ช่องทางที่หนึ่งเป็นกรุงไทยช่องทางที่สองเป็นอะไรนี่ แฟร์เพย์อ๋ออันนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย จ่ายผ่าน พาสแบงค์ จุดที่มีเครื่องหมาย TPM ตู้บุญเติม หรือไปรษณีย์นะครับ เนี่ย6ช่องทางนี้เลือกจ่ายที่ไหนก็ได้นะครับ6ช่องทางนี้เลือกจ่ายที่ไหนก็ได้ แต่ที่สะดวกมากกว่านั้นคือท่านได้นำโต๊ะนะครับนำโต๊ะมาบริการอำนวยความสะดวกถึงที่เลย โดยที่ประชาชนไม่ต้องเสียเวลาเดินไปตามจุด6จุดตามป้ายนี้นะครับ นะ เป็นการอำนวยความสะดวก ของสภ.เมืองสารคาม นะครับ บ้านกุดเป่ง ทางเข้าบ้านกุดเป่งศาลาที่พักผู้โดยสารแล้วก็จะมีโต๊ะเปรียบเทียบปรับ ตั้งอยู่หน้าจุดพักรถนะครับ สถานที่เหมาะมากบรรยากาศดีมาก ซึ่งทุกๆที่นะครับ ทุกๆที่ก็จะมีคำว่า จุด บริการประชาชน แต่คำว่าบริการเนี่ยบริการในรูปแบบ ตั้งโต๊ะชำระค่าปรับ
โอเคครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว หันกล้องไปนู่นเลยทางพี่แจ็คแซ่ล้อยังไม่ปิดไลฟ์สดใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวอีกแป๊บนึงครับ
โอเคนะครับ ผมขอกลับลาเพียงเท่านี้โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
เป็นการ ตั้งจุดชำระค่าปรับนะครับ ถ้าในระบบราชการเขาจะเรียกว่า one stop service ก็คือเจอจ่ายจบนะครับ เจอผู้กระทำความผิดปุ๊บ จ่ายปุ๊บจบปุ๊บเดินทางต่ออันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ ส่วนใครสะดวกก็ จ่ายได้นะครับ มีศาลาที่พักผู้โดยสารให้พร้อมนะครับ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับมีเจ้าพนักงานเปรียบเทียบปรับเรียบร้อยนะครับใครสะดวกนะ ถ้าใครไม่สะดวกก็รับใบสั่ง แล้วก็เดินทางต่อนะครับ ถ้าใครที่รับใบสั่งแล้วภายในวันสองวันเนี้ยยังไปจ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าใบสั่งมันยังไม่ลงบาร์โค้ดลงในระบบ มันจะต้องผลิตทิ้งเวลาประมาณสัก2 วัน วันที่3ถึงจะไปจ่ายได้นะครับเขาถึงจะเอาไปสแกนเข้าระบบมันถึงจะไปสแกนจ่ายได้ ถ้าท่านโดนวันนี้แล้วไปจ่ายเย็นเนี้ยมันไม่เข้าระบบ นะครับฝากไว้โอเคขอเดินทางต่อครับสภ.เมืองสารคาม สวัสดีครับ